สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายด้วยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้พลังงานของชาวธาตุดิน ราศีพฤษภ ราศีกัน และราศีมังกร วันที่เป็นแบบตะวันตกนะคะ รายละเอียดอยู่ใต้ description ขอบคุณมากๆเลยชาวธาตุดินสำหรับคนที่มากดไลค์กด subscribe กดติดตาม ใครอยากสนับสนุนร่วมบุญกับหมอแจนก็โอนยอดผ่านบัญชีกสิกรตองสีนะคะ รายละเอียดที่ให้ไว้ใต้ description ก็ขอบคุณมากๆวันนี้เราจะมาดูสถานการณ์นะคะว่าคุณกำลังคิดและรู้สึกอย่างไรต่อสถานการณ์นี้นะคะ ชาวธาตุดินนะ พลังงานชาวส่อง ชาวธาตุไฟ ชาวธาตุน้ำ ชาวธาตุลมก็ถ้าพลังงานสลับคุณไปสลับเอาเองนะคะ อันนี้พลังงานของคุณก่อนและพลังงานของเขาตามมานะคะ เราจะ clarify เราจะใช้ให้ไพ่ห้าใบนะคะ เปิดไพ่อ่ะ มาดูซิชาวธาตุดินนะ คุณรู้สึกอย่างไรกับสถานการณ์นี้มันมีความไม่ไว้วางใจในสถานการณ์นี้นะคะ แล้วก็คุณกำลังรู้สึกว่าโดนด้อยค่าในสถานการณ์นี้ มันเหมือนว่าคนคนนี้ไม่เปิดเผยความรู้สึกนะคะ และไม่ชัดเจน ยังไม่ชัดเจน มันมีอะไรลับๆล่อๆ หรือลับลวงพราง คุณไม่ไว้วางใจในพลังงานสถานการณ์นะคะ แล้วก็อึดอัดคับข้องใจมากเลยในสถานการณ์นี้นะคะ The Hierophant นะคะ พลังงานชาวราศีพฤษภขึ้นมาเอ่อมันเหมือนสิ่งที่คุณอึดอัดสิ่งที่คุณกลัว คุณอยากได้คำตอบกับสถานการณ์นี้ว่ามันให้อะไรกับคุณหรือคนคนนี้จะสามารถเรียนรู้หรือพัฒนาหรือคอมมิตเมนต์ไปได้ในอนาคตไหม ตอนนี้คุณมีความลังเลใจไม่ไว้วางใจสถานการณ์นะคะ และคุณกำลังรู้สึกว่าคนคนนี้ไม่ได้เติมเต็มบางสิ่งบางอย่างที่คุณกำลังรู้สึกว่าเหงาโดดเดี่ยวนะคะ มีความกลัวหวาดระแวง มีความไม่ไว้ใจสถานการณ์ในอนาคต และบางสิ่งบางอย่างนะคะ มันมีเรื่องอึดอัดใจหรือหึงหวงนะคะ ในความรักความสัมพันธ์ หรือคุณกำลังไม่ไว้ใจสถานการณ์นี้ คุณกำลังรู้สึกแบ่งรับแบ่งสู้ว่าฉันควรออกจากเดินออกจากสถานการณ์นี้ดีไหมนะคะ ในสิ่งที่คุณคิดเนี่ย มันเหมือนว่าเหมือนคุณไม่อยากไปต่อแล้วนะ ชาวธาตุดินนะคะ และสิ่งที่ซ่อนไว้ในใจมันเหมือนคุณก็รักคนคนนี้แหละ คุณอยากให้ความรักความสัมพันธ์นี้ไปได้ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ย แต่มันยังไม่ขยับสักทีหนึ่งนะคะ มันเหมือนว่ามันช้าหรืออะไรแบบนี้นะ มันไม่ขยื่นเลย มันไม่กระเตื้องอะไรประมาณนี้นะ อ่ะเดี๋ยวเรามา clarify ซิว่าห้าเหรียญทำไมอยู่ตรงนี้ ชาวธาตุดินนะคะ พลังงานห้าเหรียญบอกอะไรคะ มันเหมือนบางสิ่งบางอย่างอ่ะไม่เป็นไปอย่างที่คุณต้องการ คุณมีความกลัวและที่สำคัญนะคะ มันมีหลายสิ่งหลายอย่าง บางทีคุณอยากจะไปจากตรงนี้ เพราะว่ามันไม่ได้รับการเติมเต็ม แต่คุณก็ยังไปไม่ได้ บางครั้งเนี่ยคุณพยายามสมดุลพลังงาน แต่มันก็ยังมีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณคิดมากวิตกกังวลนะจ๊ะ Seven of Swords นะคะ ทำไมถึงอยู่ตรงนี้นะ พลังงานของคุณชาวธาตุดิน Seven of Swords แคล clarify สิ <coughs> ความไม่ไว้วางใจความหวาดระแวงนะคะ ความกลัวและความ เอ่อ สถานการณ์เนี้ยยังไม่เป็นใจ คือคุณไม่มีความกระจ่างอะไรเลยในความสัมพันธ์นี้นะคะ และเป็นสถานการณ์ที่ คุณอยากจะออกจากตรงนี้นะคะ หรือคุณอยากจะแบบ ไม่อยาก ไม่อยากอยู่ในสถานการณ์นี้แล้วอะ เออ คุณอยากจะมุ่งไปข้างหน้าเลยอะนะคะ คือหมายถึงว่าคุณอยากจะเดินทางในช่วงกลางคืนเลย คุณไม่อยากรอกลางวันแล้ว ถ้ามันไม่มีกลางวันก็ปล่อยมัน คุณจะเดินทางไปเลย คือเหมือนว่าถึง ถึงข้างหน้าจะเป็นยังไงหรืออะไรก็แล้วแต่ ฉันไม่อยากอยู่ด้วยความหวาดระแวง ความหวาดกลัว สถานการณ์ทำไมไม่ขยับเขยื้อนเนี่ย มันเหมือนเราใจร้อน สถานการณ์ไม่เป็นใจที่จะทำให้ความสัมพันธ์ขยับเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ชาวธาตุดิน พลังงาน The Moon ทำไมอยู่ตรงนี้คะ พลังงาน The Moon คือความยังไม่รู้ ความไม่แน่ใจ ความไม่แน่นอนในความรักความสัมพันธ์ แล้วก็ความหวาดกลัว คุณกำลังคิดพินิจพิเคราะห์นะคะว่า คุณกำลังใคร่ครวญหรือทบทวนบางสิ่งบางอย่างในสถานการณ์นี้นะ คุณพยายามสมดุลพลังงานตัวเองด้วยนะคะ คิดวนไปเวียนมาอยู่นี่แหละเนาะ ชาวธาตุดิน แล้วก็คุณกำลังคิดว่าสถานการณ์นี้มันควรจะจบดีไหมนะคะ เพราะมันเหมือนว่ามันยากเหลือเกินกับสถานการณ์นี้ที่คุณมองไม่หาไม่เห็นทางออกนะ Four of Pentacles ทำไมอยู่ตรงนี้ พลังงานของความอึดอัด การยึดสิ่งเก่าสิ่งเดิม หรือมีเรื่องหึงหวง หรือมีเรื่องไม่สบายใจบางสิ่งบางอย่างนะคะ รู้สึกขาดแคลน หรือคุณกำลังรู้สึกว่าเสียเวลาแล้วก็ทำให้เราไม่มีรายได้ด้วยอะไรแบบนี้ เงินของคุณกำลังร่อยหรอแล้วเสียเวลาอะไรเงี้ย เสียโอกาสที่จะเปิดโอกาสกับคนอื่นด้วยหรือเปล่า ถ้าเรายึดคนคนนี้ไว้อะไรแบบนี้ คุณกำลังรู้สึกอย่างเงี้ย พลังงานที่ clarify ได้นะคะ ห้าถ้วยนะคะ เอ่อ มีความเศร้าเสียใจแล้วก็คิดเยอะคิดมากวิตกกังวลอยู่ในจิตวิญญาณของคุณนะคะ ชายพินเทสเด็กถือเหรียญนะคะ คุณกำลังรู้สึกว่าเหมือนว่า ไม่อยากจะด้อยค่าตัวเราเองอะนะคะ มันเหมือนว่าคนคนหนึ่งไม่ได้ลงทุนหรือไม่เปิดใจในความรักความสัมพันธ์ คุณกำลังรู้สึกไม่พอใจสถานการณ์นะคะ เขียนเป็นการคิดเยอะ อืม ตัวคุณนะ The Hierophant พลังงานนี้ทำไมถึงอยู่ตรงนี้ สิ่งนี้มันจะสอนอะไรหรือเป็นอะไรที่จะบอกคุณนะคะ เขาบอกว่าสิ่งนี้แหละนะคะ เออ มันเคยเกิดขึ้นแล้วนี่สิ่งนี้ แล้วมันก็ย้อนกลับมาเกิดนะคะ คุณกำลังรู้สึกว่ามันมีต่างคนต่างมีอีโก้ของ ของตัวเองอะนะคะ ต่างคนต่างมีเหตุผล แล้วมันก็เลยคอนฟลิกต์หรือขัดแย้ง ต่างคนต่างมีเหตุผลหรือต่างคนต่างต้องต่างต้องไปโฟกัสหรืออะไรบางสิ่งบางอย่าง สถานการณ์นี้จะสอนว่า เนี่ยคุณต้องต้องพักหรือต้องวางเรื่องความรักความสัมพันธ์หรือความโรแมนติกไว้ก่อน แล้วก็หันหลังให้กับมันก่อน แล้วก็ไปโฟกัสสิ่งที่คุณควรจะได้ควรจะมีก่อนอะไรสไตล์นี้นะ อันนี้มันเป็น energy ของคุณนะ ชาวธาตุดิน อ่ะทีนี้เดี๋ยวมาดูพลังงานของเขาขอไพ่ห้าใบ พลังงานคนของคุณนะคะ สี่ดาบ Three of Pentacles นะคะ Ace of Pentacles คนคนนี้นะเขาเงียบหรืออะไรก็แล้วแต่ในสถานการณ์สมมติคุณนะธาตุดินอยู่ห่างไกลกับเขาเขาบอกว่าเขาอะนะคะพยายามเอ่อเขาบอกว่าเขาอะก็อดทนแหละในบางสิ่งบางอย่างคุณกับเขาอาจจะมีความแตกต่างแล้วก็อยู่ห่างไกลเขาบอกว่าในระยะเวลาที่ห่างไกลหรือไม่ได้พูดคุยหรือไม่ได้ติดต่อสื่อสารเนี่ยหรือเงียบกันไปเนี่ยเขาก็พยายาม ไปโฟกัสมุ่งมั่นสู่ความสำเร็จของเขาการงานการเงินนะคะและเขาก็คิดว่า ความสัมพันธ์เนี้ยให้มันเป็นไปอย่างช้าๆและคุณกับเขาก็จะได้มาเจอกันในชีวิตอ่ะไม่อยากให้มันมีอุปสรรคปัญหาอะไรเลยอ่ะเหมือนว่าไม่อยากให้เรามีเรื่องที่ทะเลาะเบาะแว้งหรือไม่เข้าใจอยากให้เข้าใจนะคะมันเป็น energy ว่าสมมติถ้าเขาเงียบไป เดี๋ยวคุณกับเขาอ่ะก็จะได้มาเจอกันอาจจะเรื่องงานหรือจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่หรือยังเห็นกันในโซเชียลออนไลน์อย่างเงี้ยนะคะเขาจะมุ่งมั่นทำเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะค่อยๆเรียนรู้กันไปแบบช้าๆเนี่ยคล้ายๆแบบเนี้ยเขาไม่อยากให้มันมีอุปสรรคปัญหาอะไรที่มันเป็นเหมือนว่าเราสองคนอ่ะจะต้องจะต้องมาต่อสู้กันอ่ะจะต้องมาทะเลาะกันเรื่องความรักความสัมพันธ์หรือไม่เข้าใจกันแค่ทำงานแล้วก็หาเงินสร้างตัวตนขึ้นมาหรือเนี่ยให้มันประสบความสำเร็จนะมันก็มันก็มันก็เหนื่อยแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันเหมือนว่าเป็นการพอสนะชาวธาตุดินชาวธาตุดินคุณคบกับชาวธาตุไฟหรือเปล่าเนี่ยมันมันมี energy strength ออกมาตรงนี้นะคะอ่ะมาดู clarify สินะ พลังงานคนของคุณนะจ๊ะ ชาวธาตุดิน Four of Swords เออ Four of Swords นะคะการนิ่งเงียบนะคะการอยู่ในพื้นที่ส่วนตัวของใครของมัน หรือเขาไปโฟกัสสิ่งอื่นก่อนไม่ได้พูดคุยไม่ได้ติดต่อสื่อสาร มีพลังงานห้าดาบ นะคะเจ็ดถ้วยเขาบอกว่าเนี่ยสิ่งนี้คือเขารู้แหละว่าตอนนี้ทำอะไรไม่ได้เขาก็เลยนิ่งก่อนมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เขาจะต้องจัดการในชีวิตตัวเองสถานการณ์ยังไม่เป็นใจเขาก็เสียใจว่าทำอะไรไม่ได้มันยังไม่ขยื่นอ่ะความสัมพันธ์เขาทำอะไรไม่ได้เลยนะคะเขาก็เสียใจเหมือนกัน นะเขาก็มีความสับสนเหมือนกันแล้วก็กลัวคุณเดินไปจากเขาเหมือนกันในความเงียบหรือในความห่างไกลครั้งนี้ชาวธาตุดินสามเหรียญทำไมอยู่กับคนของคุณ ตอนนี้คนคนนี้นะหมอเชื่อเลยนะคุณเจอเขาในชีวิตจริงแล้วหรือเขาส่องโซเชียลออนไลน์คุณตลอดเลยคนคนนี้นะคะเขาแบบ เอ่อสามเหรียญเนี่ยเขาคิดว่าเอ๊ะตัวคุณไปโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินหรือเขาโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินแต่เขาอะแอบมองดูคุณอยู่ตลอดเลยว่า เหมือนมีความหวาดระแวงว่าคุณอะจะจบความสัมพันธ์นี้หรือจะทิ้งเขาไป หรือนะคะแบบว่าเขาเคย เอ่อเอ่อคุณอะเคยห่างเขาไปครั้งหนึ่งแล้วแล้วตอนนี้คุณห่างเขาอะเขาก็รอคอยอยู่ตรงเนี้ยคุณอะจะทิ้งเขาไปเลยไหมอะไรเงี้ยจะกลับมาอีกไหมเนี่ยเหมือนเขารอนะคะเขาส่องโซเชียลออนไลน์คุณตลอดเลยแล้วก็ไม่ไว้วางใจกลัวคุณอะ ทิ้งเขาไปหรือไปหาคนอื่นหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือมีตัวเลือกทางเลือกที่ดีกว่าแล้วคุณอะไม่กลับมาหาเขาอะไรเงี้ยเขาไม่ไว้วางใจนะคะเพื่อนๆเป็น energy นี้นะ Ace of Pentacles นะคะแปดเหรียญเขาหันหลังเขาเหลือเขาไปโฟกัสเขายังไม่ได้โฟกัสเรื่องความรักเท่าไหร่เขาหันหลังไปทำงานหาเงินหรือสร้างความมั่นคงฐานะให้ตัวเองก่อนนะสร้างความร่ำรวยให้ตัวเองหรือความรักความสัมพันธ์เนี้ยเขาอยากจะทำให้มันเป็นไปอย่างช้าๆแต่มั่นคง จริงๆอ่ะคนคนนี้นะคะเขาอยากจะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ มีสิ่งที่ดีๆที่มากๆอ่ะให้คุณนะมาตอบโจทย์ตอบสนองให้คุณนะเป็นพลังงานของคนที่ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะถ้าสมมติเขาจะผูกมัดหรือพัฒนาความรักความสัมพันธ์เนี่ยเขาต้องมีมากกว่านี้นะคะหมอเชื่อว่า มันเป็น energy ที่เขาอ่ะอยากทำอะไรบางสิ่งบางอย่างหลายอย่างกับคุณแต่ เขาเขายับยั้งชั่งใจไว้ก่อนนะคะเพราะว่าสถานการณ์ยังไม่เป็นใจเขาไปโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินแต่เขาคิดถึงคุณไหมรักคุณไหมหลงไหลคุณไหมคิดวนเวียนแต่เรื่องคุณหมายถึงว่าเวลาที่ไม่ทำงานนะเขาเขาคิดเรื่องคุณมากเลยอ่ะธาตุดิน เพื่อนๆนะมีราศีมังกรออกมามาราศีพฤษภออกมาที่ขยายนะเพราะว่าเขาอ่ะจำเป็นต้องทำงานหาเงินหรือจะทำเรื่องอื่นให้มันยุ่งให้มันวุ่นเพราะเขาอ่ะคิดถึงแต่เรื่องคุณน่ะเอาออกจากหัวไม่ได้เลยถ้ามีเวลาว่างหรือตอนไหนอะไรก็แล้วแต่นะคิดถึงแต่เรื่องคุณกลัวคุณทิ้งเขาไปกลัวคุณไปมีคนใหม่กลัวคุณหักหลังกลัวคุณไม่ซื่อสัตย์หรือกลัวอะไรก็กลัวหลายอย่างอ่ะนะคะและทำอะไรตอนนี้ก็ไม่ได้กลัวภาพลักษณ์ของเขาเสียหายอะไรก็หลายอย่างนะคะคุณอาจจะไป คบกับใครสักคนที่เกี่ยวกับภาพลักษณ์การทำงานของเขาด้วยนะคะเพื่อนๆเขาก็เลยไม่รู้กระดิกยังไงไม่ได้มันอึดอัดมันติดห่วงในอารมณ์ของเขาแบบอยากจะทำอันนั้นกับคุณอยากจะทำอันนี้กับคุณก็ทำไม่ได้ Six of Swords นะคะเขาบอกว่าอุปสรรคปัญหาเนี่ยไม่อยากให้มันมันให้มันแบบว่าไม่ต้องมีปัญหาอะไรในระยะยาวเนี่ยนะคะเขาบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวก็คือรอคอยอ่ารอคอยที่จะไปด้วยกันกับคุณเนี่ยแหละนะคะ แต่ณสถานการณ์ตอนนี้สมมติว่าถ้าตอนนี้ความสัมพันธ์มันยังไม่สามารถขยับนะเขาก็รู้สึกว่าเออเขาเหนื่อยเขายังทำอะไรไม่ได้เนี่ยนะคือก็ยังมีคุณอยู่อะนะก็ยังมีคุณอยู่อะ หมายถึงว่าเขาขอจัดการบางสิ่งบางอย่างก่อนนะรอเวลานิดหนึ่งอะไรแบบนี้นะที่เขาอะจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเพื่อให้หลุดพ้นจากมันเหมือนว่าเขาต้องจบภารกิจอะไรบางอย่างหรือจบ การเป็นอะไรบางอย่างนะคะสถานการณ์นี้นะถึงจะ ขยับความสัมพันธ์ได้อาจจะเกี่ยวกับงานเขาอาจจะเกี่ยวกับ อะไรอะ หน้าที่การงานหรืออาจจะเกี่ยวกับโปรเจกต์นะคะหรือเกี่ยวกับอะไรก็ได้สักอย่างหนึ่งบางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นอุปสรรคและปัญหาต้องใช้ระยะเวลานะคะ อ่ะมาดูซิ Strength พลังงานคนของคุณนะคะ เขาบอกว่า <coughs> ไม่อยากแบบ คือมันเหมือนว่า ไม่อยากที่ ไม่อยากที่จะมีปัญหาอะไรหรือจะพูดอะไรตอนนี้มันเหมือนว่า บางทีอ่ะ มันเหมือนว่า มัน มันเป็นความรู้สึกเหมือนว่าต้องอดทนอ่ะ ทั้งสองฝ่าย ไม่อยากจะให้เรารู้สึกเหมือนว่า ต้องต่อสู้กันอ่ะ ใน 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 เหมือนทะเลาะอ่ะ เหมือนเราต้องทะเลาะกันอ่ะ นะคะ ไม่อยากให้เรารู้สึกแบบนั้นอ่ะ ไม่อยากให้คุณรู้สึกแบบนั้นว่า เขาจ้องจะเอาเปรียบหรือคุณจ้องจะเอาเปรียบหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ อยากให้แบบว่า คุยกันดีๆนะคะ อดทนรอคอยสิ่งที่ดีและเขาอ่ะ ก็จะมีสิ่งที่ดีๆให้คุณอะไรแบบนี้ เดี๋ยวเราก็ได้วนกลับมาเจอกันนะคะ รอคอย แต่เขาอะก็ยอมนะ ก็ยอมคุณแหละ อืม มันเป็นสถานการณ์นี้ มันเหมือนว่าคุณอะได้ ได้หัวใจเขาไปแล้วอะ ถึงแม้คุณอาจจะมีระยะทางหรือมีความต่างนะ มีความแตกต่างกันหรืออะไรก็แล้วแต่นะ มาดูซิว่า Strength คืออะไร Clarify ซิ เออ มันได้ไพ่ Strength อีกแล้วอ่ะ ไม่น่าเชื่อเลยเพื่อนๆ เนี่ยเขาบอกว่าเขาอะทำงานไปด้วยใจที่แบบว่ามันอดทนอะ เออ เดี๋ยวนะ เขาบอกว่าเขาสิต้องเป็นคนที่ต้องใช้ความอดทนมากๆเลย อืม มากกว่าคุณอีก เขาบอกสิ่งนี้นะ เขาบอกว่าเนี่ยเขาอดทนรอคอยคุณ เขาอะไม่เคย เอ่อ เหมือนวิตกกังวลน่ะ การมองคนละมุมอะไรแบบนี้นะเพื่อนๆ บางทีเราอาจจะคิดว่าเขาทำไมไม่ทำอะไรเลย บางทีเราก็คิดว่านู่นนั่นอะไรอย่างเงี้ยนะ เขาบอกว่าเขาอะ อยากจะอยู่ใกล้ชิดคุณ แล้วก็ให้คุณน่ะเป็นคนมาดูแลเขา เขายอมคุณ แต่เขาก็รอคอยเพื่อให้งานประสบความสำเร็จ เหมือนว่าเขาพยายามใช้เหตุผล เพราะเขาต้องมีภาระหน้าที่ต้องรับผิดชอบเรื่องงาน และบางสิ่งบางอย่างอ่ะ มันยังพันธนาการหรือผูกติด ก็ต้องรอก่อนอ่ะ มันเหมือนว่า รอก่อนอดทนอ่ะ มันเหมือนว่าเขาก็อดทน ไม่ใช่คุณอดทนอยู่คนเดียว เป็นสถานการณ์ เอ่อ สตั๊กอ่ะ หยุดชะงักอ่ะ มัน เอ่อ อันนี้นะ เนี่ย เห็นไหมฮะ แฮงแมนอ่ะ ดูดิ แสดงว่าเขามีสิ่งที่ผูกไว้อะ บางอย่าง อาจจะเกี่ยวกับเรื่องงานหรือเรื่องอะไรก็ได้ คุณไปดูเอาแล้วกันว่าอะไร สมมติอะ อย่างเช่น สมมติถ้าเขาเป็นทหารก็ไปสองปียังมาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย คล้ายๆแบบเนี้ย อันนี้หมอยกตัวอย่างเฉยๆนะ บางทีคนนี้อาจจะต้องมีภารกิจหน้าที่อะไรที่เขาแบบ ไม่ว่างที่จะมาโทรหาคุณนู่นนี่นั่นน่ะ เป็นภาระหน้าที่ยิ่งใหญ่อะไรอย่างเงี้ย คล้ายๆสไตล์นี้นะคะ แล้วมันเหมือนว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันต้องอดทน แต่ถามจริงๆว่าเขาอะในใจลึกๆนะ สิ่งที่ซ่อนไว้นะ เขาอยากจะโทรหาคุณ อยากจะมีเวลา อยากจะให้ความรักความสัมพันธ์เนี้ยมันพัฒนาไปดีๆ มี มี เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ ความโรแมนติก หรือความสัมพันธ์เราพัฒนาไปได้อย่างราบรื่น อย่างสวยงามนะคะ แต่มันต้องมีเงินด้วยอะ ตอนนี้ดูสิเงินหนึ่งเหรียญเองอะ เด็กเหรียญน่ะนะคะ คือเขายังไม่มีมากพอที่จะดูแลคุณได้ดีอะนะคะ และสิ่งที่ซ่อนไว้ดูสิ คุณเป็น Empress นะ คุณเป็น The Sun เขาต้องเป็น King of Pentacle ก่อนอะตอนนี้คนนี้นะ รอที่จะรวยเลยเอาง่ายๆอะธาตุดิน แปลว่าคุณอะก็ต้องมี energy ที่ดูดีดู luxury ดูหรูหราหรือดูรวยกับเขา เนี่ยพลังงาน JP16 วันนี้นะคะ หมอทำช่องหมอแจนดูดวงไพ่ยิปซีคุณลองไปฟังสิ มันจะคาบเกี่ยวกับของชาวธาตุดินแหละมี energy ที่เป็นพลังงานนะคะ คนของคุณเนี่ยมันอยู่ในนั้นแน่เลยเพราะว่ามันคล้ายๆกันนะคะ เอาล่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ชาวธาตุดินขอบคุณและสวัสดีค่ะ